เรื่องการแต่งตัวคือแต่งแรงจัดเลย จนตำรวจจับเลยพี่อาร์ตค่ะ
เออ
ก็มีคนวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย
จับมือ
ไปไหนทำอะไร
ตำรวจ
แล้วถกแขนเสื้อเบอร์นี้เลยนะ
ดูอะไรฮะ
ดูว่าฉีดยาหรือเปล่า
โอ้
อ๋อ
ก็ไปถึงโรงพักโรงพักแต่งเป็นอะไรเนี่ย
อืม
แต่งเป็นผีอนาจารค่ะแต่เพื่อนก็โดนด้วย
ค่ะ
เออ
ก็คือผีอนาจารหมู่
ฮะ
โดนข่มขืนหมู่
เรื่องการแต่งตัวคือแต่งแรงจัดเลย จนตำรวจจับเลยพี่อาร์ตค่ะ
เออ
ก็ปี
อืม
3จำได้เลยว่าวิษณีอุบัติเหตุทันไหมเราอะ
อืม ไม่ทัน
ไม่ แล้วทำไมแต่งตัวแล้วตำรวจต้องจับด้วยอะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อน พี่อ้อยคะพี่อ้อยทันสี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์วิษณีอุบัติเหตุปะคะ
ค่ะ อ๋อจากละครเรื่องอุบัติเหตุไง
ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
อ่ะ
ไม่ทันหรอก เจนนี้ไม่น่าจะทันค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะคือนางดัดผมหยิก
ใช่
อืม
แล้วมันเก๋มากมัน
ๆๆค่ะ
อืม
เป็นกระแสที่ดี
โอ้ ตอนนั้น
ค่ะ
มาก
ทุกคนอยากผมหยิก
ดิฉันก็ผมบางเนาะก็เลยดัด
อืม อืม
แล้วก็ใส่เสื้อคอคว้านขนาดนี้เธอ
ค่ะ
สีม่วง
อืม
ค่ะ
ฟีดพยืดแขนกระดิ่ง 70ซื้อจากตลาดเก่าก็คือวัด
อืมอืม
ค่ะ
มหาธาตุ
ค่ะ
แล้วตัดกางเกง
<chuckles> เออ
เป็นผ้ามองตากู
ๆ
อืม
ค่ะ ๆ
รู้ยุคเลยเนาะ
อืม
ผ้ามองตากูฟิตสีน้ำตาลแล้วขาเนี่ยเป็นกระดิ่ง
<chuckles> ค่ะ ๆ
pattern ทำเอง
อืมค่ะ
ข้างละ4ก็เท่ากับเป็น8มันก็จะเป็นพวงอย่างนี้เลยค่ะ
อา ค่ะๆ
เขาไม่เรียกขากระดิ่งเขาเรียกขาระฆัง
อืม
อ
อืม
มันก็จะ
ืม
ใช่ๆๆอืมอืม
เยอะกว่าก็จะเป็นพวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
ดิฉันก็จะสวยมากลงจากรถปอ6จำได้เลยปากเกร็ดไปมหาวิทยาลัย
ค่ะ
มีสะพายย่ามพระด้วย
อืม
ค่ะ สะพายย่ามพระนี่
ย่ามพระเหลือง
สะพายมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ชอบมากมัน
อ๋อ
อืม
สะดวกค่ะ
ค่ะ ๆ
แล้วมันก็ถูก
ค่ะ
อ่ะก็สะพายย่ามพระลงมาปุ๊บก็มีคนวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย
จับมือ
ไปไหน
อืม
ทำอะไรแล้วถกแขนเสื้อเบอร์นี้เลย
ตำรวจ
ดูอะไรคะ
นะ ดูว่าฉีดยาหรือเปล่า
โอ้โฮ
อ๋อดู
ถกแขนเสื้อฉันเบอร์นี้เลย
อืม
เขาคิดว่าการแต่งตัวนั้นมาจากการมึนยาหรือเมายา
อืม
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อืม
คืออัดงงอัดก็ตอบเขาไปบอกว่าเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม
แล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้เขาให้แต่งอะไรก็ได้ค่ะก็เลยแต่งมาเรียน
อืม
อืม
เขาอย่าแต่งตัวอย่างนี้อีกนะ
อ้าว
อ้าว
อะอะไรวะ
อืม
ก็คือถกแขนเสื้อแล้วก็บอกว่าไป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 แล้วก็ไล่แล้วอะไรวะแล้วก็บอกผิดคนผิดคนเป็นเสียงวอผิดคนผิดคน
ค่ะ
อ้าวสรุปกระเทยขายยาว่ะ
<chuckles> อ๋อ เหมือนส่ง เขาส่งสายมา เขามีสาย
ก็เลยก็คือหน้าเราอ่ะมันคงให้เพราะเราผอมมาก
อืม อืม
อ
อืม
แล้วเราผมยาวแล้วเราคงเหมือนกุ้ยมั้งเหมือนเรา
า
อืม
ไม่ได้อยากดูถูกคนที่เป็นกุ้ยคือเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะดูโทรม
ค่ะ
เรามักจะตัดสินคนจาก บอดี
ใช
อืม
ว่าแต่งตั่วแบบนี้เนี่ยติดยาแหงเลย
อ๋อลืมเล่าใส่รองเท้าส้นตึกด้วย
อืม
รองเท้าเป็นเวท70ส้น
ค่ะ
อ้อๆๆค่ะ
ตึกด้วยมันก็เลยรวมกันประหลาดไปนิดนึง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็แต่นั้นมาก็ไม่เคย mix แบบนั้นอีกเลยนะแต่ก็ยังมี
อืม
อ๋อ
โดนจับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ก็ที่ข้าวสาร
เพราะว่า
ก็แต่งตัวเบาๆแต่งตัวเบาก็ใส่จีสติงตัวเดียว
ยังไงคะ? เบาไป
อันนี้จะโดนจับแน่นอนแหละ
<chuckles> ผ้านี่ดูเบามาก
เออ
ไม่ก็อ่ะเดี๋ยวข้ามไปนิดนึง
อืม
ค่ะ
อ่ะขยายความมันเป็นฮาโลวีนเนาะ
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบบียอก
ค่
ค่ะ
ตอนนั้น
ะ ๆ ๆ
ก็เลยถักผมเปียเป็นบียอกรู้ใส่ดอกไม้เอาทองคำ
อืม
ค่ะ ๆ
เปลวแปะ
อืม
แล้วก็หน้าเขาล้นๆแล้วกันสวยดีอะไรก็เป็นแบบหน้าโทนล้นคิ้วไม่มีแล้วก็เป็นกางเกงในจีสตริงสีทองรองเท้าส้นสูงสีทองแล้วก็เอาผ้าลูกไม้ขาวๆบางๆมาห่มตัวเป็นผ้
ค่ะ อืม อา อืม แค่นั้นเอง
ค่ะ
าลูกไม้ที่ได้มาจากฝรั่งเศสก็บางแบบไม่ต้องใส่ก็ได้อะ
อืม อืม
ก็พอลงจากรถแท็กซี่ก็โดนตำรวจเรียกเลย
<chuckles> แต่ไม่ได้ด้วยว่าจะค้ายา มาค้าอย่างอื่นแทน
ไม่ตำรวจถามว่า
อาตำรวจ
อนาจารไปโรงพัก
อืมนั่นไง
ก็ไปถึงโรงพักโรงพักแต่งเป็นอะไรเนี่ย
อืม
แต่งเป็นผีอนาจารค่ะก็เขาพูดประโยคนี้เปิดนำมาแล้วก็เลยยอมรับไปเลยว่าเป็นผีอนาจารค่ะ
อืม
โดนทั้งคู่เลยโดนทั้งเราทั้งเพื่อน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพื่อนเนี่ยเราตัดเกาะอกให้เขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ใส่จีสตริงเหมือนกันแต่เพื่อน
อืม
ค่ะ
ก็โดนด้วย
เออ
ก็คือผีอนาจารหมู่
ค่ะ
โดนข่มขู่โดนข่มขืนหมู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นผีที่
อืม
อ๋อๆๆ
ตายไปแล้วใดๆก็พยายามเอาตัวเองให้รอดแล้วตำรวจก็ปล่อยไป
อ๋อไม่โดนอ่ะไม่โดนข้อหาอะไร
อ๋อๆ ไม่เสียค่าปรับใช่ไหม
ไม่โดนแต่เขาก็
อืม
ค่ะ
หัวเราะกันทั้งโรงพัก
ค่ะอืม
ก็จำความได้แต่เราก็ไม่กลับบ้านเราก็ไปเดินเข้าศาลต่อ
ค่ะ
ทุกคนคะคุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะทอล์กกระทบไหล่กันในทุกๆสัปดาห์นะคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ